เนี่ยเด็ดผักบุ้งไว้พี่น้องเด็ดผักบุ้งไว้จ้าเดี๋ยวไปมันหลายโผดพี่น้องไหมมันหลายโผดจ้ะแล้วก็นี่อีก เนี่ย
ん
มันหลายค่ะเนี่ย แล้วพ่อไอ้แม่จังบอกว่าเอาไปให้น้องซ้ายเพิ่นผัดจ้ะ ผัดให้น้องซ้าย อือฮะน้องซ้ายมา น้องชายมากับบ่น้องชายพ่อไอ้แม่ปัจจุบันเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายเออรักเนาะจ้ะพี่ชายฉันนี่แหละ เออทากะสั่งอายุเท่าไหร่นะปะปะ
あ
ทากะสั่ง
高いどうしようか。
ฮะ
高い、高いの
เท่าไหร่ How old นะไส้
ああ、えっとね、ワンに、this year な。
อือฮึ
えっと、สี่สิบหก。
อ๋อสี่สิบหกน้องเพิ่นสี่สิบหก
うん。
เพิ่นกินแต่เหล้าแต่เบียร์เขาเพิ่นบ่กินเออเพิ่นกินแต่กับแก้มนะจ๊ะ กับแก้มมีหยังเพิ่นนั่นแหละ น้อยๆยายจอยเจ็ดสิบห้ากิโล เจ็ดสิบห้ากิโล นี่ เบิ่งเพิ่นเปิดเพลงกันพ่อแม่ลูกไอ้พ่อลูกเพิ่นเต้นกัน มื้อนี้พ่อหยุดงานมันศุกร์ พ่อหยุดงานศุกร์เสาร์อาทิตย์ มันศุกร์ก็เฮ็ดอยู่ดอกว่าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหยุด เนาะจ้ะ หยุดพักผ่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่าง จังหวัดมาสามสี่มื้อติดกัน เพิ่นก็เลยหยุดเดือนปีหนึ่งเขาให้หยุดได้สี่สิบมื้อหมองพ่ออายาเมเฮ็ดงานน่ะ แต่ว่าบ่แม่นทุกคนนะอาจสิเป็นพ่ออายาเมจัง เฉพาะตำแหน่งนั้นตำแหน่งนั้นจ้ะอาจสิบ่ทั่ว กันอาจสิบ่ได้เบิดทุกคน หยุดก็หยุดได้อยู่ดอกว่าแต่ว่าคันอาจสิคนละ มือคนละหยังแล้วก็สิบ่ตรงกันนะจ๊ะ แล้วก็ปีหนึ่งของเพิ่นหยุดได้สี่สิบมื้อ มื้อใดก็ได้ นะจ๊ะโอ้ได้หลายโพดพี่น้องเอ๋ยผักแต่ว่าหมอก็สิยุบลงอีกเนาะจ้ะหมอก็สิยุบลงอีก ยุบยุบลงอีก ปลูกเองนะปลูกเองก็ได้กิน ปลูกเองปลูกนะไปเขาหน้าพวกกระถางพวกไอ้นั่นก็ขึ้น เด็ดผักบุ้งเด็ดผักบุ้งวันนี้ฝนตกพี่น้องเอ๋ย ตกศุกร์อะไรตกอะไรศุกร์เสาร์อาทิตย์ติดกัน สามมือ พายุเข่าสองสามมือกำลังหยุดได้ มือสองมือแล้วแหละ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่ค่อยมีดอกมันบ่อันนี้บ่ปรารถนานะ <laughs> หมอบ่ค่อยมีพายุหรอกแถวนี้แต่ว่าลมมีแต่ลมนั่นแหละ ลมนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ แต่ว่าจังหวัดอื่นก็เอ้ยบ่ว่าแล้วโชคดีคักไม่อยู่จังหวัดนี้
ああ、
ซ้ำนี่บ่เด็ดก็อยู่นะจ๊ะเพราะว่าน้องๆก็สิยุบลงไปอีกนะพอดีเราคนกินเหล้ากินเบียร์ผักเนาะจ้ะมันก็ได้กับแก้มยาวๆไปอีกนี่จ้า Some vegetable no cut นะป้าป้า
オッケー、オッケー。
อธิบายด้วยนะ because ว่า if ว่า some เอ่ออะไร small ใช่ไหม
うん、
small but no cut นี่นะ
うん。
if cut then more small no good นะ
オッケー。
อันนี้หมอลงมาให้อันนึง <laughs> อันนี้หมอลงมาให้อันนึงผักบุ้งผักบุ้งนี่จ้ะผัดผัดใส่บกพริกหน่วยเดียวเพื่อนว่ะเนี่ยเสียบได้อีกนะพี่น้องตรงนี้จ้ะเนี่ยจ้ะเสียบได้อีกนี่นี่หมอขึ้นให้อีกแล้วจะเอาออกไปเสียบจะว่าแกขี้ข้านเห็ดแล้ววะผัดผัดไปน้ำกันกัน <laughs> ก็ปลูกให้กินแล้วผัดให้กินแล้วก็สิเป็นยังผัดปลอดสารพิษส่วนตัวนี้บ่ได้ใส่อีหยังจากพี่น้องใส่อันแต่อันนั้นโดนๆเทื่อนึงดอกจังสีฉีดไอ้บ่แม่นเป็นยาจ้ะอีหยังที่ว่าน้ำปลาผงชูรสผสมนมผสมไข่นะจ๊ะเขาเอิ้นอีหยังวะนั่นแหละแล้วใช้แบบเนี้ยเป็นฉีดพวกผักพวกอะไร กินหญ้าไปน้ำกระไดแต่เมื่อวานอย่าได้หญ้าเมื่อวานถางหญ้าได้หญ้าหมอก็เลยเอาไอ้พวกหญ้าน้อยๆมันนะจ๊ะหญ้าน้อยๆแบบเนี้ยพี่น้องเอาไปแอนโปะใส่พวกผักบุ้งเด็ดมาพอดีหมอก็ติดมานำกินหญ้าไปนำเด้อ
うん、もういい。
นี่แหละผัดผักบุ้งไปให้ก็สิได้มาอีกก็สองสามใบอ่ะเนาะทำดีก็ย่อมได้ดีส่วนตัวก็บ่หวังผลตอบแทนดอกว่าพอดีมันมาก็เลยสิผัดไปให้กินดอกว่าโดนๆเพิ่นมาเทื่อนึงเพิ่นบ่ได้อยู่จังหวัดนี่แต่ว่าลูกเมียเพิ่นลูกสาวเพิ่นหลานสองคนน่ะก็เป็นสาวกันเบิดแล้วเรียนจบกันแล้วก็อยู่กับแม่
やめろよ。
อยู่นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่ล่ะจ้ะเป็นสาวกันเบิดแล้วยี่สิบกว่าๆแล้ว
もう言うだけ。
เรียนจบแล้วหมอเพิ่งเรียนจบกันบางคนก็ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงานอยู่ไอ้นั่นเซเว่นนี่ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงานอยู่เซเว่นพาร์ทไทม์เนาะเนี่ยจ้ะอุ้ยหลายคักหลายคักยังอีกอยู่นี่มาเด็ดผักโชว์ส่วนตัวผักบุ้งอยู่ต่างแดนส่วนตัว แล้วก็สิตำบักทั่วนั่นเนาะ บักทั่ว เนี่ยจ้ะบักทั่วนั่นแหละที่ว่าเด็ดมานั่นแหละบักทั่วบักทั่ว
マイク。
แล้วก็ไอ้นั่นมีไอ้นี่อีกสามสี่หน่วย นะจ๊ะ
うん、天気。
สามสี่หน่วยอยู่
天気。天気。
ตอนเด็ดก็คือยังบ่เห็นมีหญ้าบัดพอเด็ดมารวมกันแล้วคือมีหญ้า <laughs> เด็ดมาแล้วคือมีหญ้า
天気がこれ。
อยู่ญี่ปุ่นน้ำค่าน้ำแพงกว่าค่าไฟเด้พี่น้อง บ้านเฮาค่าไฟสิแพงกว่าค่าน้ำเนาะ แต่ว่าบ้านเขาไอ้นั่น ค่าน้ำแพงค่ะ แพงกว่าค่าไฟ ก็แล้วเป็นเป็นบ้านไปแล้วว่าผู้ใดสิใส่หลายแต่ว่าบ้านนี้ใส่แบบ โอ๊ย
どうぞ。
<laughs> บ่ได้ประหยัดดอกแต่น้ำมันแห้งน้ำหนักกับมวลเนาะในการสีด น้ำมันแห้งมึงนะพี่น้องมันแห้งอีหลีเลยเนี่ยน่ะ น่ะเดี๋ยว น่ะแห้งครับ น่ะ น้ำแรงน้ำแรง มักแต่น้ำแห้งน่ะละ
なんだ。
ตั้งแต่ย้ายเขามาอยู่เนี่ยโอ้ยเคยเคยอยู่คอนโดเนาะจ้ะอยู่กรุงเทพอะ อาบน้ำมันก็กะน้ำบ่ไหลแน่เนาะ น้ำบ่ไหลแน่แล้วก็ไอ้นั่นแน่ ไฟดับแน่เนาะบัดมาอยู่นี่โอ้ย บ่เห็นเป็นหยัง น้ำก็แห้งถือใจคักสาผมมา
して、うん。
ล้างแชมพูออกฉากฉากฉาก เนี่ยจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะโอ้ยหลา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 ยคักมึงนะ
天気。
น่ะหมอกับสิยุบลงอีกอุ้ยหลายได้เนี่ย เนาะปูปูกับไอ้ปูกับสีกับน้องไส้แค่นั้นนะมันเพิ่นกินกันนะ ยาเพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใดดอกแบบเนี้ย ก็สิซิมซิมเบิ่ง <laughs> เนี่ยบางเนี่ยโอ้ยหลายหลายหลายค่ะพี่น้องผักปลูกเองผักปลูกเองมึงเนี่ยหมอหลายอีหลีได้เนี่ยนะเอ้ยหมอก็สิยุบลงอีกเนาะ หมอก็ยุบลงอีกผักหมอก็สิยุบลงอีก โอเค ผักปลูกเองจ้าผักบุ้งผักบุ้งก็ใส่บักพริกหน่วยหนึ่งเพื่อนวะ บักพริกหน่วยหนึ่งว่ะใส่ใส่บักพริกหน่วย
してるぞ。
นี่จ้าพี่น้อง หลายคักหลายคักหลายคักเด้อ
パパ。
หลายหลายหลายหมอก็สิยบลงอีก โอเคพอกันไหมจ้าบ๊ายบาย